ไปจังหวัดนครนายกกันบ้างค่ะ ตอนนี้ได้มีการเปิดตลาดน้ำดงละครอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ มีการจัดกิจกรรมเชิงรุกค่ะนำชุมชนคุณธรรม ผลิตภัณฑ์อาหารทางวัฒนธรรม สร้างแนวคิดใหม่ในการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะ ที่วัดดงละคร ตำบลดงละคร อำเภอเมืองนครนายกค่ะ นายอุดมเขต ราชนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เปิดตลาดน้ำดงละครอย่างเป็นทางการค่ะ เพื่อจัดกิจกรรมเชิงรุก นำชุมชนคุณธรรม ผลิตภัณฑ์ อาหารทางวัฒนธรรม สร้างแนวคิดใหม่ในการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โดยวัดดงละครได้จัดตั้งตลาดขึ้นนะคะ เพื่อสนองนโยบายรัฐบาล ทั้งเพื่อเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากและชุมชนค่ะ โดยเน้นไปที่เกษตรกรผู้ที่มีรายได้น้อย ผู้ประกอบการที่เดือดร้อน จากการไม่มีสถานที่ค้าขายค่ะ ก็ให้มาลงทะเบียนเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ เพื่อสร้างโอกาสสร้างอาชีพสร้างรายได้ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก และยุทธศาสตร์การสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนค่ะทำให้ประชาชนในท้องถิ่นมีรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ตลาดน้ำดงละครนะคะยังได้กำหนดเปิดตลาดให้กับทุกท่านค่ะ ให้ได้เข้ามาจับจ่ายสินค้า ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ อย่างเป็นทางการก็เริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแล้วค่ะ
ค่ะใคร